มาผมก็มาเอาขี้ไก่เอาอะไรหมักหมักไว้นะครับหมัก
อ๋อหมักหมักไว้ก่อน
หมักปรุงแต่งไว้ก่อนนวดแล้ว
นี่คือส่วนผสมของปลูกต้นมะพร้าวนะพี่น้อง
กุมภามีนาถึงจะได้ปลูก
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เป็นแนะนำนะตอนนี้ นี่นะดิน
เอ่อถ้าถ้าดินถ้าดินบ่ได้นี่ปลูกทุเรียนบ่ขึ้นครับถ้าต้องปรุงดินให้มันได้ก่อน
ตัวนี้ของทุเรียน
เอาไปปลูก
นี่คือดินผสมของทุเรียนพี่น้อง
สาเหตุที่ตายดินดินบ่ได้ดิน
เขาเตรียมหลุมเตรียมดินก่อน
เตรียมเอ่อเตรียมหลุมเตรียมดินก่อนให้ถ้าถ้ามีแนววัดค่าดินก็หก หกเปอร์เซ็นต์นะจังค่อยปลูก
เออเพิ่นเตรียมขึ้นมาเลยเพิ่นจะปลูก
ครับ
เขาซื้อต้นมาก็ยัง
ปรุงดินก่อน
แสดงว่า
บ่เลยก็ปรุงดินก่อนแล้ว
ยากขึ้น
ปีค่ะนี่อันนี้หน่อยนะ
โอ้เอามาปลูกเลยอันนี้ทุเรียนบ้านปลูกไว้ถ้าเสริมขาครับปลูกไว้เสริมขามัน
ไว้
ของหนูปลูกได้สี่ปียังว่าได้ขึ้นเป็นไงอยู่สำนี
อันนี้ทุเรียนเอาในในทุเรียนบ้านมาฝังไว้อะล่อล่อเสริมขา
เขาเขาพรวนดินอีหยังเนี่ยค่ะเนี่ย
พรวนดิน
เอาดินหยังใส่เนี่ยค่ะ
ส่วนผสมส่วนผสมครับ
ผมก็ดันดินเขามา ดันดินเขามาก็มี เอาขี้ไก่ขี้ไก่แกบมาเฮานั่นก็ขี้งัวแน่ขี้ไก่แกบแน่ หมักกันไว้ในนี่ ครับกับปลูกผักปลูกหญ้าไปทาทับทาหญ้าขึ้นได้หญ้าอันผักงามก็แสดงว่าดินมันเศร้าห้อนแล้วนะขี้งัวขี้หยังเฮา
อ๋อมาทดลองก่อน
แม่น
ทดลองก่อนถ้าว่าปลูกของที่มันสวยแล้วมันจะลงลงทุเรียนได้
แม่น แม่นให้ให้ขี้งัวหมักให้มันเย็นให้มัน คาคล้ายๆว่าคาเชื้อราซะยังนะครับ
เคล็ดลับภูมิปัญญาต้องแน่น
เพราะมาแม่นคือบ้านมาอย่างขุดที่นี่ปุ๊บปลูกเลยค่ะบ่ต้องรออย่างทั้งสิ้น ได้ต้นไม้มาปุ๊บขุดจุกจุกจุกปลูกเลยสี่ประมาณนี้
นะคะ
พวกหวานเป็นในดินนั่นแหละ ดินมันเป็นในดินอยู่ถ้าเราไม่หมัก